โอเคครับ สวัสดี อันนี้คือช่างรางน้ำมาเก็บรางน้ำที่อยู่แปดริ้วนะครับ ผมจะมายิง พี ยู แต่ก่อนที่เราจะยิง พี ยู เนี่ย เราก็ต้องทำความสะอาด ตรงที่เรายิงก่อน อย่างเช่นตัวเนี้ย ผมจะ มาทำให้ดูนะครับ ตัวนี้เราก็ขัดก่อนนิดนึง ว่ามันเป็นรางน้ำเดิม รางน้ำเดิมแต่เจ้าของเขา เจ้าของเขาไม่อยากอันนี้ เอาคัตเตอร์มาให้พี่หน่อย เกียงเกียงก็ได้ เกียงก็ได้ โอเค เจ้าของเขายัง ยังไม่อยากเปลี่ยนแต่ก็ยังมันก็ยังใช้ได้อยู่ อันไหนซ่อมได้เราก็ซ่อมใช้ ต่อคัตเตอร์มา แบบแบบที่เจ้าของเขาขอมา ขูดตรงรอบข้างๆ อย่าให้มันมี เอ่อแบบพวกอะไร เดี๋ยวพียูมันจะก่อไม่ค่อยแน่นครับ อย่างตัวนี้ก็ไม่ไม่มีรูรั่วนะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดอย่าให้ไม่ต้องให้มันมีฝุ่น การยิงของเราเราก็ยิงไปตรงนี้เลย แต่ต้องใช้ ใช้มือของเรา เป็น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 นิ้วชี้นะครับ นิ้วกลางไม่ได้ นิ้วกลางเวลาเราลูดนะครับ นิ้วกลางมัน <laughs> นิ้วกลาง นิ้วกลางเอาไว้ใช้อย่างเดียวครับผม เราต้อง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 ใช้นิ้วชี้เวลาลูดนะเดี๋ยวผมจะรูดดูนะ กลางมันไม่ถนัดเห็นไหมครับ ก็เราก็จะเป็น นิ้วชี้รูดตรงนี้ก่อนครับ มันก็ เล็มๆมานิดนึง หน้างานมันค่อนข้างจะทำลำบากครับ เพราะตรงนี้ เราน้ำมันแคบนิดนึง คือว่าตรงนี้เราไม่ไม่ต้องเน้นเน้นสวย เน้นเป็นแค่ว่าไม่ให้น้ำมันมันซึมออกได้ เน้นความแข็งแรง ไม่เน้นสวยนะครับตัวนี้ แต่เราจะเก็บด้วยอะคริลิก เป็นไอตัวทา เป็นเป็นสูตรใหม่ครับเขาเรียกว่าของยี่ห้ออะไรนะ ผมก็จำไม่ได้ ยี่ห้ออะไรนะ
เบสบอล
เบสบอลเบสบอลแต่เราต้องเราเราต้องยิง พี ยู ไปก่อนหนึ่งรอบ แล้วทาอะคริลิกสองรอบ แต่ตัวนี้จะเหนียวมากเลยทนทนกว่าซิลิโคนเยอะครับตัวนี้ ราคาก็หลอดสองร้อยกว่าบาท นี่ครับก็เราเดี๋ยวเราก็จะมีตัวนั้นเก็บ ป๊อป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 นี่ครับ ยี่ห้อของของเบสบอลมันก็จะเป็นประมาณเกี่ยวกับงานการแบบรั่วซึมทุกอย่าง นี่ครับผมจะทา ตัวนี้อย่างตัวนี้เป็นตัวที่ว่า ผมได้ยิง พี ยู ไปก่อนแล้วรอบหนึ่ง พี ยู ก็ทาลงไปเลยไม่มีอะไรแต่ตัวนี้เป็นรอบที่สาม ก็จะดู งานก็เหมือนสักประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบความสวยแต่ไม่ได้ไม่ได้เน้นร้อย เน้นแค่ว่าน้ำ น้ำไม่รั่วลงไปข้างล่างแค่นั้นเอง เป็น เป็นโรงแรมแบบว่าประมาณสักสามสิบปีแล้วครับ ก็จะมีนู่นด้วยครับ แม่น้ำบางปะกงประมาณนั้นครับผม ใช่ไอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อกุ้งบ่ออะไรประมาณนั้นครับตรงนั้น เป็นบ่อ บรรยากาศดีครับ เนี่ยที่เขาบอกว่าบางปะกงน้ำไม่ขึ้นลงลงมาเมื่อเช้าเนี้ย น้ำลงตอนเย็นน้ำขึ้นอยู่แล้ว นี่ครับก็จะประมาณนี้ แต่มาดูตัวนี้ตัวรูเนี่ยเราเราเพิ่งทาไปเราต้องปล่อยให้มัน เซ็ตตัวสัก ยี่สิบสี่ชั่วโมงดีกว่าเพื่อความชัวร์ให้มันแน่นเราจะเพิ่งไปทา โอเคครับฝาก เอ่อมันเป็นเขาเรียกว่าอะคริลิกทากันซึมครับผมดีครับหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ยึดเกาะแน่นมากแรงยึดเกาะสูง